คนเป็นมะเร็งเนาะ มันจะมีปัญหาคือถ่ายมากไปก็ถ่ายไม่ออก
อ๋อ เดี๋ยว น้องคนที่เป็นมะเร็งแล้วผม
บอกแล้ว
เป็นแบบว่าเขาถ่ายไม่ได้
เขาถ่ายไม่ได้ เขาผายลมไม่ได้
ใช่ ใช่ แต่ว่าเขาบอกอยู่ เขาเป็นระยะสุดท้ายด้วยใช่ไหม
ใช่ สูตรนี้ยังไม่ได้บอกน้อง
มีน้องคนหนึ่งแหละ ทักมาบอกผม
ตอนนี้ขอให้พี่ต้อยให้ความรู้อยู่ค่ะ
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าหมอบอกให้เขาทำใจ แล้วตัวของเขาเองก็กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็ให้แม่คอยดูแลรักษาอยู่
เขาไม่มีแรงเนาะตอนนี้เขาบอกเขาไม่มีแรง
ใช่ ใช่
คือเขาผายลมไม่ได้ คือมะเร็งลำไส้ที่ปวดท้องน่ะ มันเกิดจากผายลมไม่ได้ แล้วน้องคนที่คุณอั๋นแนะนำพี่ต้อยมาที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนาะ พอพี่ต้อยเข้าไปให้กำลังใจเขาก่อน แล้วเขาตอบกลับมา เขาก็บอกว่าเขาเจ็บท้องมาก แล้วเขาผายลมไม่ได้ไม่ได้แล้วถ่ายไม่ออก
ครับ
ก็เลยบอกสูตรไปว่า จริงๆ ไม่ได้โฆษณาเรื่องยาให้ใครเนาะ
อ๋อ แต่ไอ้สีเขียวนั่น
ไอ้ขวดเขียวที่พี่ส่งให้ ใช่ ยา
ม้าอะไรใช่ไหม จ้ะ มันเป็นเหมือนยาไทยอะ
ใช่ ใช่
ยาไทยอย่างหนึ่งอะ
มันหลอดหนึ่ง 20 ถึง 25 บาท แต่อย่างคนเป็นมะเร็งลำไส้นี่เนาะ พอกินอะไรแล้วพอท้องมันอืด พอท้องมันอืดปุ๊บ มันจะกระทุ้งท้องทันที เจ็บ เจ็บ เจ็บเอาเป็นเอาตาย แต่ว่าพอมียาตัวนี้นะ ตั้งแต่กินอันนั้นคู่กับสมุนไพรพวกนี้เนาะ พี่ต้อยยังไม่เจ็บท้องตั้งแต่กันยา 67 มาถึงตอนนี้ไม่เจ็บสักทีเลย พอมันเริ่มมีอาการ น้ำร้อนจัดหนึ่งแก้วเนาะ นี่ทั้งหลอดลงไปเลย คนให้ละลายละลายละลายเข้ากันปุ๊บ แล้วกิน ถ้าคนที่เป็นหนักสุด 10 นาที ถ้าเป็นพอดีๆ 5 นาที วะกระโทกหายไปเลย สุดยอด ถ้าสมมุติว่าไม่เจ็บท้องแต่เป็นลมแบบเหมือนจะตายจะอ้วกไม่อ้วกอะไรงี้ 7 เม็ดอมไว้เลย
อ๋อ มันเป็นเม็ดเม็ดเหรอครับ
ใช่
คล้ายๆ ยาหอม ยาลมไหม
คล้ายๆ คล้ายๆ กลิ่นโบตั๋นน่ะ ผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ มันผายลมไม่ได้
คนนี้เขาก็เป็นเหมือนกัน
เป็น พี่ต้อยก็เลยบอกยาเขาอันนี้ไปแล้วก็กับใบชะพลูกับใบตำลึงที่ให้เขา
ตัวนี้ พี่บอกเขาไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ